เอ้ย
ไป
บางที ฟรีนก็แพ
no comment ค่ะ
้
no comment ค่ะไม่พูดค่ะ
เราแบบพี่กับพี่อบ
ไม่สามารถ
พี่กับพี่อบก็จะแบบว่าไม่เอาอีกสู้เขาทำอย่างนี้ต้องสู้ต้องยิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม shipper หนึ่ง
เออยายฟรี
shipper สอง
ไม่ได้แบบจะมาเสียชื่อแก๊งซีแมนไม่ได้เธอต้องสู้
น้องขำมากเลยอะพี่น้ำเหมือนแบบเวลา feel แบบอยู่กับเพื่อนแล้วแบบเออมึงเอาเลยเอาอีกเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เอาเลยอย่าไปยอมเลยอย่างเงี้ยอ่านแล้ว
ก็เสียถึงพูดไงว่าเสียดายว่าไม่ใช่คนถ่ายคลิปถ้าเป็นคนถ่ายคลิปแต่ฉันจะผลัก
ใช่เลย
อ่ะ
ขำมากแล้วแบบแต่ละคนคือแบบคุยกับผีในห้องแบบอ่ะเดี๋ยวจะเผาบัตรเครดิตไปให้อ่ะแอดมินบ้านครัวน้องก็ขำแบบโอ๊ยแต่ละคน
เผากงเต็ก
ทุกคนคืออยากให้ผีผลักมากงง
จริงแบบว่า
แต่ไปรอดูในเรื่องสิคะของมันแรง
เอาอีก ไม่นี่ไงก็นี่ไงแบบคลิปในคลิปมันไม่ใกล้มากนี่ไงแอดมินก็เลยลงเอาแบบใกล้ชิด
อ๋
อืม
เลย
อก็คือปิด
แอดมินก็
อ๋อ
จัดมาเลยค่ะ
คลิปไปเลย
เก่ง
แอดมิน
จริง
มาก
ก็คือแอดมินก็คือ แอบมองอยู่แบบ
ทำ
น้อง
เออ
ต่อไปค่ะทำ
เดาว่าจริงๆอะแบบอาจ
ทำอะไรกัน
ต่อไป
จะลง14ไงแต่แบบ มาแล้วพวกเธอนางสาหร่ายทั้งหลายก็จัดเลยค่ะ
เออ
อ่ะ
เออ
หรือแบบหรือ14จะแรงกว่านี้อ้าว
อุ้
เอา
อ้าว
ย
อ้าวคาดหวังแล้วนะเลยเหรอ
เลยเหรอ เอาเลยเตรียม
เราตั้งด้อมชื่อด้อมเล่นๆกันว่าสาหร่ายในตมเพราะว่าไม่มีโอกาสได้พูดขึ้นมา
อุ๊ย <laughs> สาหร่ายของฟรีนเบค บอกว่าไม่รอให้เขาตั้งแล้วนะตั้งเองแล้วนะ
อุ้ย
คู่นี้เขา
ตลกอ่ะ
ขาย
อุ้ย
อ่ะพี่น้ำว่าไงนะเมื่อกี้
อุ๊ย
บอกว่าคู่นี้เขาชอบกินสาหร่าย
อืม
สาหร่ายต้องเข้าแก๊ปแล้วอะพี่น้ำจริงเนี่ยขายกันสุดพลังมากอะแบบต้องเข้าแล้วนะคะ
จริง
เกียมมาก อุ๊ย อันนี้เราถามพี่น้ำได้ไหมไอ้ที่วันที่ 14อ่ะ
ว่า อืม
ว่าแบบพี่น้ำไปหรือเปล่าแบบพี่ผู้หญิงไปหรือเปล่า
เออพี่น้ำไปหรือเปล่า
อันนี้พี่ยังไม่รู้รายละเอียดเลยต้องรอแบบเขาแจ้งมาอีกทีนึง
อ๋อ
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะแบบบึ่งรถหนึ่งบึ่งรถไปหา
โอ้ อยากไปแปะใจ